ไม่ต้องขอแถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ 1 ชุดครับนิสสันโนต VL ตัวท็อปปี 17 เอาไวๆเลยนะพี่นะ 385,000 บาทพอนะครับ สีดำตัวท็อปสุดกล้องถอย 360 องศาพี่มอสตัวท็อปสุดปี 17 นะครับ ไมล์หลักหมื่นมือเดียวป้ายแดง รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักเบา ไม่ชนไม่น้ำท่วมไม่ตัดต่อโครงสร้าง และประกันบอดี้สวยเดิมโรงงาน ไม่มีความย้อนไม่ไฟไหม้กับไมล์นะรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกปีหนึ่งไม่จำกัดเลขไมล์ย้ำให้กันอีกทีหนึ่งอะไรเสียอะไรพังผมซ่อมให้ แต่ถ้าไม่พังเราซ่อมป่ะ
ชอบ
เอ้ยไม่พังเราไม่ซ่อม
อ๋อเหรอ
นะครับคอนเซ็ปต์เราคือเสียซ่อม ไม่เสียไม่ซ่อมเสื่อมสภาพไม่ซ่อม
ก็คือมีดินก็คือเดิมๆจริงๆ อยากให้ลูกค้าเห็นเบาะจะเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยดูดิมีจอให้เรียบร้อย
แล้วเป็นกุญแจ keyless แล้วใช่ป่ะพี่ฟ้าคันนี้
ใช่กุญแจน่ารักด้วย
นะครับคันนี้เป็นกุญแจ
ดูดิ
keyless นะตัวท็อปสุด VL นะครับเอาไมล์น้อยปี
ปีใหม่
2022 นะปีใหม่ไมล์น้อย คันนี้แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยกับ Highlander 4 ประตูตัวสูงนะครับเทาแลมโบถามกันมาเยอะเหลือเกินวันนี้เราจัดให้แล้ว
พี่ลองกว่าจะไปหามาได้นะ เพราะตัวเนี้ยบอกก่อนเลยว่าหายากมากอ่ะป้ายแดงยังหาออกไม่ได้เลยนะ
ก็หนูไปบีบหนู
เอาจริงหายากนะป้ายแดงอ่ะต้อ่งรอรถนาน
ใช
ใช้เงินเยอะ150,000ต้องมีออกรถคันนี้4 ประตูตัวสูงสีนี้แหละนะ
และต้องรอรถด้วย ผมบอกเลยว่านี่คือสีพิเศษ
ใช่
ถ้าลูกค้าจะออกต้องจ่ายอย่างต่ำหนูไปเช็คล่าสุดมาละตอนนี้เขาจัดโปรมาให้ถ้าสีนี้ออกห้างต้องจ่ายค่าสีนี้อีก
เออ
5,000 รอรถ
เออ
1 เดือนนะครับ เร็วสุดรอรถ 1 เดือน
อืม
นะ ดาวอย่างต่ำ100,000ถึง 150,000ผ่อนประมาณ 13,000 14,000มาหาผมวันนี้พี่ฟ้ามาหาพี่ฟ้าแล้วกันวันนี้มาหาเติ้ลเยอะแล้ว
ไม่ใช้เงินสักบาท
มาหาพี่ฟ้าวันนี้ครับพี่ฟ้าอยากขายเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเลย ไม่ใช้เงินสักบาทนะ เดี๋ยวแถมลงล้อหล่อๆให้ด้วย เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนแม็กให้หมดเลย
วันนี้ผมเอาพี่ฟ้าลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณพี่สุรลักษณ์ด้วยสำหรับการโอนจองเข้ามาแล้วก็ลูกค้าทุกคนที่ดูในขณะนี้แล้วก็ดูและออกไปแล้ว
ครับ
หรือคนที่กดไลค์กดแชร์ หรือคนที่จะมาดูย้อนหลังนะครับแล้วก็พี่เฟิร์นใช่ป่ะ
อ่ะ
นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ไว้ใจพี่ฟ้าแล้วก็ไว้ใจให้เราดูแลรถของท่านแล้วก็รถของทุกคนนะครับวันนี้ผมกับพี่ฟ้าขอลาไปก่อนนะครับ
อ่ะ ครับ
ผิดพลาดอะไรไปไม่ถูกใจพูดอะไรไปไม่ถูกใจกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆรวยๆสมหวังดังปรารถนาคิดรถให้ได้รถคิดเงินให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงินวันนี้ผมกับพี่ฟ้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ